สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรและท้ายคลิปมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงสามหัวข้อนะคะอ่ะวันนี้เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์กัน มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนพฤษภาคมนี้ โดมิโนจะบอกอะไรคุณบ้าง ชิ้นแรกได้หนึ่งสามอืม ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองได้สี่หนึ่ง ชิ้นที่สามได้ห้าห้า ชิ้นที่สี่ได้เจ็ดสอง ชิ้นที่ห้าได้เจ็ดหนึ่งอ่า เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์ปีนี้ต้องบอกก่อนเนาะ วันศุกร์ปีนี้ทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศ แถมชิ้นแรกตัวตนได้หนึ่งสาม หนึ่งสามเขาบอกถึงการที่เรียกว่าให้ระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเรานะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นการที่พูดอะไรบางทีไม่เข้าหูคน โดยที่เราไม่รู้ตัว เนี่ย เมื่อกี้นี้ที่มาดามร้องเออหยิบชิ้นแรกมาดามเกิดวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นมันแบบมันเราเองเราก็รู้อยู่แหละ เราก็พยายามทำใจกับสิ่งที่อืมในทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศ เราก็ต้องระมัดระวังทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่มันจะเข้ามากระทบกับชีวิตเรา เรื่องการเสียสูญเสียเงินทองมันต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้หนึ่งสามเอ่อหนึ่งสามที่เข้ามาตัวตนในชิ้นแรกเลย เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์หมดเนื้อหมดตัวได้นะนะคะ มีเกณฑ์หมดเนื้อหมดตัวต้องระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องสูญเสียหรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองหรืออาจจะมีการสูญเสียพลัดพรากเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าสูญเสียพลัดพรากเกิดขึ้นมันไม่ได้หมายถึงตัวเรานะ อาจจะเป็นวงศาคณาญาติของเรา ด้วยการที่เรียกว่าอ่ะหนึ่งสามมันติดอยู่กับห้าห้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เรารักผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้พูดอะไรระมัดระวังคำพูดที่อาจจะพูดประชดประชัน หรือพูดตัดพ้อไปแบบเราอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบในช่วงเดือนนี้หรืออาจที่จะใครมาพูดอะไรกระทบจิตใจเราบางทีเขาไม่ได้คิดที่จะพูดแบบนั้นแต่เราเนี่ยชอบสายมโนมโนไปเองพอมโนปุ๊บมันก็จะมีการพูดตอบโต้ออกไปแบบที่ ประชดประชัน โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาฟังแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าอ้าวทำไมเดี๋ยวนี้เรากลายเป็นคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันศุกร์เป็นคนที่มีนิสัย นิสัยใจคอเป็นคนน่ารักพูดจารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่าย แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนเราอาจจะเจอเรื่องอะไรที่มัน ทำให้เราทุกข์ใจหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เครียดคิดมาก หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าเหมือนอยู่คนเดียวเป็นซึมเศร้าไหมมีภาวะวิตกกังวลอะไรหรือเปล่าหรือมีหนี้มีสินอะไรเยอะแยะไหมมันจะส่งผลทำให้เราอะ ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรกับเรา มันแลดูเป็นไม่น่าฟังไปซะหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องอารมณ์ ที่นี้มาดูถึงเรื่องการงาน เขาบอกว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่องคำพูด ระวังเรื่องการติฉินนินทา หรืออาจที่จะเราไม่ได้ไปติฉินนินทาใคร แต่เป็นช่วงของการที่เรียกว่ากำลังถูกใส่ร้ายป้ายสี มีเกณฑ์ของการหลุดออกจากงานได้นะ นะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะพัดพรากสูญเสียจากเรื่องการงานแต่เขามีการแก้เคล็ดสำหรับใคร มีเกณฑ์ของการสำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการที่จะเดินทางไปต่างประเทศ อันนี้แก้ไขก็ได้ แก้เคล็ดกันได้นะ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ หรือใครที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศก็โอเคนะ จะได้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็ ไปทำบุญลงศพซะหน่อยนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรมันจะได้ทำให้ชีวิตเราอะปัญหาหรือว่าวิบากกรรมอะไรที่กำลังจะเข้ามาในช่วงจังหวะดวงตกเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามา บะวิบากกรรมมันจะเข้ามาเยอะเลยมาถาถมเราทุกคนเป็นเหมือนกันหมดช่วงจังหวะดวงดีอ่ะเขาเข้ามายังไม่ได้ไงเพราะบารมีเรามันจะสูงอยู่พอจังหวะดวงเราตกเนี่ยโอ้มันจะเข้ามาถาถมเข้ามานั่นแล้วก็หมั่นสวดมนต์ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะนะคะ ก็จะได้ทำให้หนักเป็นเบาใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็ระวังการที่ว่าถูกฟ้องล้มละลายได้จากการที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่ ใครที่ทำเกี่ยวกับด้านสายมูต้องบอกก่อนเลยนะใครที่ทำเกี่ยวกับด้านสายมูประสบความสำเร็จ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับด้านสายมูด้านความเชื่อถือของผู้อื่น ถือว่าประสบความสำเร็จหรือเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นใครที่เขากำลังเดือดร้อนเขากำลังตกทุกข์ได้ยากคุณเข้าไปช่วยแก้ไขให้เขาอย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์ไปให้เป็นที่ปรึกษากับเขา ไปให้คำปรึกษาเขาทำให้เขามีหนทางมีช่องทางออกก็จะส่งผลทำให้ได้บารมีจากตรงนั้นด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินการเงินในที่นี้เขาบอกว่าก็มีเงินเข้ามานะเงินไม่ขาดมือนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีการใช้จ่าย กินหรูอยู่ดีหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยยังไงก็ตาม การเงินของคุณยังดีอยู่เงินไม่ขาดมือจะได้มาจากอะไรได้มาจากคำพูดคำจาของคุณนั่นแหละใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับด้านการพูดนะ มันจะส่งผลทำให้คุณมีรายได้ดีจากตรงนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเซลแมนเป็น นักการพูดต่างๆหรือเป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยนะหรือเป็นนักพยากรณ์ก็ต้องใช้คำพูดนะคะอย่างที่มาดามนั่งพูดอยู่แบบนี้มันก็จะส่งผลทำให้มีเงินทองเข้ามา คนจะรู้สึก เลื่อมใสศรัทธา เพราะยิ่งตัวตนเรามันเป็นสิบสามอ่ะเขาจะมองว่าเรามูเก่งนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักความรักในที่นี้เขาบอกคนโสดคนโสดจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะจะเจอคนที่อายุเยอะกว่าหรือคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีนิสัยของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะค่อนข้างจะเจ้าระเบียบสักนิดนึงหรือเป็นคนเก่าที่เคยเลิกลาไปแล้วหรือเคยรักกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอาจจะย้อนกลับมาเจอกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า คนรักเก่าที่เลิกกันแล้วหวนกลับมาแต่เขายังรักเราอยู่เขาเลยหวนกลับมาในที่นี้แล้วก็สานสัมพันธ์กันเอ่อได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องไประระแวดระวังเพราะว่าเราเป็นช่วงของเอ่อช่วงของการที่เรียกว่าจิตตก คิดลบ อาจจะไป คิดว่าเอ้ยแฟนเรามีใครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปหวาดระแวงแฟนของคุณอ่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะไม่นอกลู่นอกทางไม่นอกใจคุณแน่นอน มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพในที่นี้เขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องใครที่เอ่อ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานระวังเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะขับรถอย่าเร็วเกินไปเดินอย่าเร็วเกินไปนะคะ แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ถึงขั้นเลือดตกยางออกอาจจะมีการที่เรียกว่าไปเฉี่ยวไปชนเขาบ้างทำให้เรา ต้องเสียเงินเสียทองนะหรือใครที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจโดยเฉพาะผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ใครที่กลางค่ำกำค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน ก็ระวังเกี่ยวกับระบบ เอ่อระบบประสาททุกส่วนในร่างกายมันจะทำให้คุณเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเอ่อปัสสาวะที่ ฉี่ติดติดขัดขัดระวังต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากบวมโตเอ๊ะเป็นไรพูดแล้วชอบติดติดขัดขัดขออภัยด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูถึงว่า โชคลาภ นะคะโชคลาภว่าจะมีไหมโชคลาภในที่นี้เขาบอกว่าเลขเก่าเลขที่เราเคยเล่น ถ้าใครเล่นหวยเป็นประจำอย่าทิ้งนะ ให้ตามไว้ก่อนเพราะว่าเลขเก่าที่เราเล่นไว้อะถ้าเราทิ้งปุ๊บมันจะมานะคะเลขเก่าเลขเดิมจะหวนกลับมาใหม่ ให้เล่นให้ให้ตามเลขเก่าเลขเดิมของคุณนะคะแต่ถามว่ามีโชคลาภไหมไม่ถึงกับว่าจริงๆในที่เนี้ยเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็โชคลาภของคุณเกี่ยวกับเรื่องงานนะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องงานจะมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องงานมากกว่าส่งเสริมคุณเรื่องงานมากกว่าให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่ไม่ได้เน้นว่าจะได้โชคลาภลาภลอยมากมายใหญ่โตแต่ถ้าใครอดไม่ได้เกี่ยวกับการที่ฉันจะต้องเล่นน่ะก็เล่นไปแต่ว่าก็เล่นตามเลขเลขเก่าเลขเดิมของคุณด้วยแล้วกันอ่ะมาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันนะคะว่าเคล็ดลับเสริมดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์เขาจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไร เขาบอกว่าให้ตัดเล็บตัดผมตัดเล็บตัดเล็บตัดผมในที่นี้คุณตัดเอาเคล็ดกันนะตัดเล็บเนี่ยทั้งสิบเล็บก็ได้หรือว่าเออ เล็บเดียวก็ได้ตัดเล็บมือเล็บเท้าก็ใส่กระทงเล็กๆแล้วก็ตัดผมมาเป็นเคล็ดนะในวันเสาร์ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีใส่กระทงแล้วไปลอยน้ำในวันเสาร์นะคะก็โทษทุกภัยทายเสาร์เวลาเราลอยไปเราก็บอกว่า ฝาก แม่พระคงคาสิ่งไหนที่ไม่ดี อะไรที่มันเป็นเสนียดจันไรกับชีวิตก็ขอให้ลอยไปกับ ฝากแม่น้ำนะฝากแม่พระคงคาให้ลอยออกไปให้ไกลจากตัวเราขอให้สิ่งที่เหลืออยู่ในตัวเรามีแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเราทำในวันในวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ปีนี้ อธิบดีทำไปแล้วชีวิตเรามันก็จะได้ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคติดขัด อะไรที่แบบบางทีเราอาจจะกำลังมองโลกในแง่ลบมันอาจจะทำให้เรามีช่องทางอะไรดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูหัวข้อต่อไปหัวข้อที่สองเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันอังคารแต่จบในวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสวดพระคาถาประจำวันอังคาร ในวันจันทร์วันจันทร์เพื่อเป็นการเสริมเสน่ห์เสริมเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องอะไรทำให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแต่วันอังคารเนี่ยเป็นคนที่ใจกล้ากล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นการทำงานของเรามันจะได้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจไม่ใช่อ่อนไหวมากจนเกินไปนะคะจะได้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มาดูหัวข้อที่สามหัวข้อที่สามเขาบอกว่าให้คัดลายมือสวยๆนะเขียนชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุลของตัวคุณ วันเกิดอ่าเราเกิดวันวันศุกร์เราก็เออวันศุกร์ที่เท่าไหร่คุณก็เขียนไปนะคะ แล้วก็คำอวยพรคุณอยากจะอวยพรตัวคุณ ว่าอะไรล่ะขอให้มีโชคลาภขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาส่งเสริมสนับสนุน ขอให้ได้ขึ้นเงินเดือนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังขจรไกล ทำให้คนรู้จักมีคนนับหน้าถือตามีวาสนามีบารมีอะไรก็ได้คุณเขียนไปนะคะเป็นการอวยพรตัวเอง สิบเจ็ดบรรทัดนะคะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเกิดพร้อมคำอวยพรสิบเจ็ดบรรทัด ในเอ่อในวันพฤหัสบดีสิบเจ็ดบรรทัดเนี่ยก็เท่ากับกำลังของดาวพุธเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่อะไร ดาวพุธบอกแล้วปีนี้ดาวพุธอธิบดี เราจะได้ไม่ติดขัดส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวผู้ใหญ่ ดาวผู้ใหญ่ ดาวพุธเป็นดาวของคำพูดเวลาเราไปพูดอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่มันจะได้พูดได้ง่ายไหลลื่นให้เขียนในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะอวยพรตัวเองเลือกแต่สิ่งที่ดีๆอวยพรเข้าไปแล้วมันจะได้ทำให้เรา ประสบความสำเร็จ เราพูดดีก็ได้มันก็จะดีตามปากเรานะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ